แย่งอันเดียวกัน
แล้วจักรยานเราไม่มีเบรก
โดนคู่
วีรกรรมวัยเด็กของเราสองคน
เริ่ม คือเรื่องแรกอะฝ้ายไม่รู้ว่ามีใครเป็นไหม ตอนเด็กๆเราสองคนนะจะชอบกินยาแอนตาซินทุกคนรู้จักยาแอนตาซินแบบเม็ดปะเม็ดสีเหลืองอะมันคือยานะมันไม่ใช่แบบขนมหรือลูกอม
ที่เป็นแบบยาแก้ปวด
แก้ปวดท้องแล้วฝ้ายกับแพรอะคือชอบเอาแอบไปกินในที่นอนเพราะเดี๋ยวพ่อกับแม่รู้
อืม แล้วกินทีกินหลายเม็ด
อืมแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือถามว่าถูกจับได้ไหม
โอ้โห ปากคือขาวโพลน
โดนคู่ ตอนเด็กๆอ่ะฝ้ายกับแพรเวลาจะได้อะไรใหม่ก็ตามของเก่าคือเราจะต้องใช้แบบคุ้มค่าที่สุดแม่ถึงซื้อให้ใหม่ คือรองเท้าอ่ะกว่าจะได้ใหม่อ่ะต้องเก่าสุดๆหรือต้องขาดจริงๆ ไม่งั้นก็คือไม่ได้ใหม่
เราทำยังไงที่เราจะได้รองเท้าใหม่ไว
ฝ้ายก็ใช้กรรไกรแงบทุกอย่างเป็นไงจบ
ๆแต่ของไอ้แพรพีกว่า เรามีจักรยานคันหนึ่งแล้วจักรยานเราไม่มีเบรกต้องเรียกว่าตัวแรง
อ่ะตัวแรงอ่ะพ่อประกอบให้
เหมือนเอาอันเก่ามาแบบมาซ่อม
มาแมทกันอย่างเงี้ย คือมันก็จะเป็นจักรยานที่ไม่มีเบรก
เนินสูงที่เป็นเนินลง
อ่ะ
จักรยานเราก็จะต้องลงใช่ไหม สิ่งที่เราใช้เบรกก็คือรองเท้า
ใช่แล้วคือรองเท้ามันไม่ใช่แค่ไถจากส้นรองเท้านะ มันจะต้องทำให้รองเท้าข้างหน้างอ งอสองอันแล้วเพื่อที่จะเบรก แล้วรองเท้าก็จะทำไมรองเท้าก็จะยม
ยมขาดไว
ขาดไวพังไว
อืม
เพื่อที่จะได้
รองเท้าใหม่
เรามักจะบอกคนอื่นว่าเราชอบคนละสีนะ เราชอบอะไรไม่เหมือนกันนะ เวลาซื้ออะไรให้อย่าซื้อเหมือนกัน ไม่ต้องซื้อสีมาเหมือนกัน
เพราะเราไม่ชอบอะไรเหมือนกันมาก
ใช่เราอยากแยกออกว่าอันไหนของใคร
กัน
สุดท้ายเขาซื้อมาคนละสี สิ่งที่เกิดขึ้นคือ
แย่งสีเดียวกัน
แล้วทำไมถึงต้องจ้องอันเดียวกันแบบไม่ได้นัดหมาย คือต่อให้ใครยังไงถามเราก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเราชอบไม่เหมือนกัน แต่สุดท้ายเราก็จะแย่งอันเดียวกัน